สวัสดีครับทุกคนผม Personate เองครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ Membership กันฮะ ในที่สุดเราก็มี Membership เหมือนช่องอื่นๆบ้างแล้วครับผม มีทั้งหมด สาม ขั้นด้วยกันนะครับ ขั้นแรก ห้าสิบ บาท คุณจะได้เป็น Ranger ตัวน้อย ได้รับตราโชว์อยู่ข้างชื่อ ที่จะเติบโตแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างไปตามกาลเวลา พร้อมกับอีโมจิน่ารักน่ารักให้กดในแชทได้นะครับ ยังไม่หมดคุณจะสามารถเข้าถึงโพลสำหรับ member ได้ และถ้าคอมเมนต์หรือว่าแชทอะไรเนี่ย ผมก็จะเห็นง่ายกว่าคนอื่นที่ไม่มีตรานั่นเอง ขั้นสองนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คุณจะได้เป็น Ranger วัยรุ่น คุณจะได้ทุกอย่างของขั้นที่แล้ว แล้วก็รวมกับชื่อของคุณจะถูกนำมาขึ้นอยู่ใน description ใต้คลิปและ Live ต่างๆ ในฐานะผู้สนับสนุนนั่นเอง ส่วนขั้นสุดท้ายขั้นที่สามนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท คุณจะได้เป็น Ranger อาวุโส คุณจะได้ทุกอย่างของ สอง ขั้นก่อนหน้า แล้วก็ชื่อของคุณเนี่ยจะถูกขึ้นตอนท้ายคลิปหรือว่าท้าย Live พร้อมกับอ่านชื่อด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมมาสมัคร Membership กันเยอะๆนะ ที่สำคัญดูแลเงินในกระเป๋าตัวเองให้พอใช้ด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบายจ้า